มันดีแม่น เอ่อ
ถุงศพมีไหมวะใส่รถไปหน่อย เจ๋งไหมไหม
บอสเดือบอส
เกลี้ยงมาแล้ว
ขอบใจนะ
เกลี้ยงเลยเพื่อนของ
เฮ้ยตำรวจมันเข้าเรเบลได้ไงวะ
มาเถอะเกิมแล้วเดี๋ยวนี้ หยอกหยอก
เข้าได้ก็อย่าให้มันออกสิลุง
แทงเลยไหมครับ
แทงดิ ฆ่าดิฆ่าทิ้งดิ
พี่ตีมีโทรศัพท์ป่ะจะไปไหนพี่ตีครับมีโทรศัพท์ในตู้ป่ะ
พี่มากมากเลยครับผมติดตามมานานแล้วครับเน้นว่าพี่จะทำอะไรผมก็ใจเกเรเลยครับพี่มาลีสวยมาก
ขอเลขหน่อยครับ
อะไรวะ อ่ะ
มาซื้อแค่เงินซื้อแค่ถุงครับพี่สองพันห้า สองแปดสอง
มาถึงก็ใจเกเรเลยหรือ
ไม่มีอะไร
กระเป๋าสองหนึ่งสองครับพี่ของเงินแดง
ลุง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 
ขอเงินแดงซื้อ
ว่าอยาก slash เอ็ม ที อ่ะ
คืออะไร
slash เอ็ม ที อ่ะ
คืออะไร
เมื่อวานอ่ะ
ยังไม่อยากไปอะดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอยาก slash เอ็ม ที ได้อ่ะ
อ๋อค่อยว่ากันอันนั้นน่ะ
วูดจุด วูด เนี่ย
มีถุงศพไหมพี่
ไม่มีครับ
หมดแล้วใช่ไหมพี่
เงินแดงก็หมดแล้วด้วยต้องสมเลยเงินแดงพี่สม
เห็นเขาบอกว่าเขาอัปเดตถุงศพใหม่เหรออัปเดตอะไรอ่ะ
น่าจะเหมือนเดิมครับไม่ขึ้น
เข้ารถคู่ดาวการห่อ
อ่าแล้วมีอะไรอีก
นั่นแหละครับแค่นั้นครับรถคู่ดาวการห่อเฉย
เฮ้ยเอ้ยไม่ได้แล้วไอสัตว์ไม่ได้การแล้วอย่างเงี้ย ไอเชี่ยไม่ได้การแล้ว อือหือ
ยังผิดทันป่ะเฮ้ย
โทษโทษโทษไอ้เหี้ยนึกว่ารถกูเพื่อนโทษทีโทษที
ไม่ได้การแล้วไอสัตว์
แจ็ค
แจ็คแจ็คมานี่ดิแจ็ค
ครับ
มานี่ดิไม่ได้การแล้วไอ้เหี้ย ฝาก stream หน่อยไอสัตว์ไปขี้แป๊บ
ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ
คนดูคนดูหน่อย
ก็มาอยู่กับผมนะครับ เอตีอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาเป็นราชา Free Fire นะครับสวัสดีครับน้องๆคลิปที่เขาว่าพี่ใช้โปรใช้
เออสวัสดี
bug อะไรเงี้ยพี่ก็ไม่ได้ทำหรอกนะครับแต่ว่าเพื่อนพี่ส่งมาให้พี่ก็เลยลองดูนะครับ ที่เขาบอกว่าพี่ใช้แบบล็อกหัวอะไรครับแต่จริงพี่แม่นจริงอยู่แล้วครับน้องพี่ลงแข่งนะครับ
<laughs>
คือแบบว่าพี่อ่ะล็อกหัวโนหนึ่งครับพี่พี่เป็นราชา Free Fire นะครับ
เออแจ็คพูดไปกูฝากด้วย
พี่
พูดด้วยเพื่อน
พี่อะไรของมึงไอสัตว์ สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมจะมีเพลงอะไรให้ฟังนะครับ เพลงของเพื่อนผมเจตตี้นะครับ
อย่าอย่าอย่าเหี้ยไอ้แจ็คอย่าอย่า
พร้อมวิดีโอประกอบนะ
ใช่ครับจะเป็นวิดีโอประกอบนะครับผมวันนี้นะครับ ก็มาอยู่กับเจตตี้นะครับผมวีเดอร์เฟลนะครับใครที่ตามหาเสียงหนุ่มหล่อแบบหนุ่มหล่อเสียงใสนะครับเสียงไพเราะนะครับที่ร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงอะไรวะ
ดาวอะไร
อะไรฉันก็ยอม
อะไรก็ยอมแล้วก็
นะครับ
แล้วก็แล้วก็เพลงอะไรนะที่มึงดีดกีตาร์เพื่อน
นั่นนานที่แล้ว
นั่นแหละเแล้วครับวันนี้ก็มาอยู่กับเจตตี้นะครับวันนี้จะมาร้องสดนะครับผมมาโชว์ไว้เพื่อนหนึ่งท่อนเพื่อน
ได้ครับดนตรีได้ด้วยได้ไหมครับ
ไม่ไม่ได้ครับมีแต่มีแต่แบบเพลงสดครับผม
ได้เลยครับ
มาดีมาดี
เจ้าดอกไม้
ไอ้เหี้ย
เอาเหอะไอ้เหี้ยอย่าเลย
นี่นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการโปรโมชั่นดีๆนะครับ จัดคองจัดคอมนะครับผมก็นะครับผมมาอยู่กับผมนะครับดีเบิร์ดทีวีนะครับวันนี้ก็มีคอมมาขายนะครับคอมประกงประกอบนะครับผม
เงินแดงเงินแดง
ใครมีปัญหาคอม lag คอมหน่วงคอมกระตุกนะครับ ก็นะครับไปนะครับรามอินทราครับสาขาใหม่นะครับผม I have ซี พี ยู
นั่งเล่นเกมมานานแล้วแสบตา ครับ
ไอแฮป
แต่ถ้านั่งเล่นเกมนานๆแล้วแสบตานะครับ
มาแล้วแสบตาครับ
ก็ก็ไปทรงพระเอ้ยไม่ใช่ครับไปแว่นท็อปเจริญไปแว่นท็อปเจริญนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เข้าผมนะครับเป็น I have นะครับ ตอนนี้ก็ฝากฝากกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปตัดมงตัดเงินกันได้นะครับก็ถ้าเขาเข้าผมผมก็จะพูดให้นะครับ แต่ตอนนี้ I have ซี พี ยู ติดต่อมาแล้วครับเขาผมก็เลยพูดได้นะครับ เต็มปากเต็มคำนะครับผม
ปากคล
ใช่ครับ บริการเครื่องเซิร์ฟเวอร์ยันเอ่ออะไรนะยันคอมพิวเตอร์ระดับต่ำกลางสูงมีหมดนะครับผมชุดนงชุดน้ำสั่งทำได้นะครับ
อะไรวะไอ้สมลุงเขาทำอะไร
ำกูว่าบอกอันนี้มั่งนี้ไอ้โปรโมทของเรามั่งนี้อะไรนะสาวสวยชากลางเราอ่ะ
อย่างชุดน้ำนี่มีแบบไหนบ้างครับคุณแจ็ค
ชุดน้ำเหรอครับจะมีชุดน้ำครับมีน้ำมนต์ครับผมอย่างแรกนะครับผม
ไม่มีชุดน้ำร้อนอะไรไม่มีนะครับ
ใช่ครับมีน้ำมนต์ครับเอาไว้ไล่ผีนะครับเวลาเล่นคอมแล้วเอ้ยรู้สึกว่าหลอนนะครับวันนี้ก็ผีก็จะไม่หลอกคุณนะครับถ้าคุณมี I have ซี พี ยู อยู่ข้างกายนะครับผมน้ำมงน้ำมนต์อะไรเงี้ยครับไล่พงไล่ผีได้หมดเลยนะครับ
ถูกเลยครับคุณแจ็ค
ส่วนเล่นแล้วเล่นแล้วแบบเอ้ยคอมร้อนจังอะไรเงี้ยก็มีนะครับผมเครื่องทำเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับเอ้าไม่รู้ว่าขายหรือเปล่านะอันนี้เอาพูดไว้ก่อนนะครับแล้วก็
นั่งเล่นเกมเราแบบหิวอะครับ
นั่งเล่นเกมแล้วหิวนะครับ ก็นะครับมีข้าวสารครับผมเพราะว่าข้าวสารเขาดังอยู่นะครับร้านนี้จริงๆนะครับผม
โหพี่เอกพี่เอกพี่เอก
ส่วนใครที่นั่งเล่นเกมแล้วรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับเขาก็มีเก้าอี้นะครับเก้าอี้ที่เป็นแบบเป็นตะข่ายครับขายด้วยนะครับผมที่ I have ซี พี ยู นะครับครบเครื่องจริงเลยครับแม่
มี
ใช่ครับผม
ขายแล้วด้วย
เทอร์มาแท็กอะไรสักอย่างเลยครับยี่ห้อเทอร์มาแท็กหรือเปล่าครับไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่รู้
แท็ก
เธอมาแท็กเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
คอมราคา
มาเทคเพื่อน
ราคาแรงถึงราคาสูงนะครับ
ใช่ครับมีตั้งแต่หลักพันยันหลักหมื่นเลยครับ
แถมข้าวสารนะครับ แถมข้าวสารหนึ่งกระสอบ
นี่ล่าสุดเขาประกอบคอมไปประมาณสามแสนมั้งครับรู้สึกที่ที่สามศูนย์เก้าศูนย์สอง
คอมหวานข้าวสารแรง
ใช่ครับ
ต้องที่นี่เท่านั้น
ใช่ครับผม
เครื่องนั้นนี่ของคุณแจ็คหรือเปล่าครับน่ะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับผมไม่มีปัญญาหรอกครับ แต่ว่าถ้าจะจัดให้ผมก็ได้นะครับเพราะผมไม่ติดอยู่ครับผมเดี๋ยวการ์ดจอไปขายครับไม่ใช่ครับ
โอ้โห
เล่นครับอันนี้
สปอนเซอร์ดีใจ ภูมิใจน่าดู
นะครับผมใครที่สนใจก็ชุดน้ำปิดน้ำเปิดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ I have ซี พี ยู นะครับผมของดีของดังนะครับต้อง I have ซี พี ยู เท่านั้นนะครับมีทุกแบรนด์นะครับเขา collab กันไปทั่วเลยนะครับผมตอนนี้ล่าสุดมา collab กับอะไรนะพี่เอสนะครับหรือว่าพี่รีเบิร์ทีวีนะครับผมแม่สตรีมเมอร์โนหนึ่งโนตึงทวิตไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเขาอีกเช่นเคยนะครับผม
โบกมือดักกวักมือเรียกกันเข้ามาได้นะครับผม
หน้าลงหน้าร้านนี่รู้สึกว่าเป็นสาขาใหม่และใหญ่กว่าเดิมนะครับ รู้สึกนะครับ
ชักมือลุงจูงมือยายครับได้เลย
ครับ
ชุดน้ำหมอไอแฮปนี่เลี้ยงปลาได้ไหมครับแต่ปลาทงปลาทอง
มีมีครับมีมีมีแบบทำแบบตู้ปลาก็ได้นะครับไอเอสยูเขารับทำนะครับใส่น้ำอะครับใส่น้ำมันจะได้ไม่ร้อนนะครับผมที่ใส่น้ำไปในเคสอ่ะมีให้บอลมีปะ
มีมี
น้ำอ่ะ
มี
ใส่น้ำอะไรได้บ้างอะทุกอย่างเลยเหรอ
ถ้าเกิดมึงหิวมากๆก็กดน้ำได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าเราหิวมาม่าร้อนๆนะครับผมต้องการน้ำร้อนๆอะไรเงี้ยครับถ้าต้องการน้ำร้อนๆก็ตักจาก ซี พี ยู ได้เลยนะครับผม
ไอ้เหี้ยข้างในมัน
ได้เลยครับผมใช่ครับ
มีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟแรงดันสูง
ปลั๊กไฟก็มี
ใช่ครับปลั๊กไฟแรงงานสูงอะไรอ่ะ
สอง สองตาสามตา
สูงคืออะไร
ไม่มีจริงมีจริงก็ทับปลั๊กไฟไข่ด้วย
ปลั๊กไฟ
ครับ
ปลั๊กไฟพลังงานสูงนะครับ I have ซี พี ยู ก็มีนะครับผม หรือว่าถ้าท่านใดหิวข้าวนะ
ปลั๊กสองตาสามตาครบเครื่องในอันเดียวนะครับ
ตา I have ซี พี ยู นะครับผมส่วนใครที่ต้องการนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ I have ซี พี ยู dot ไม่มี dot ใช่ไหมครับอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ครับ มีมี dot ไหมครับใครรู้ครับ ใครที่เข้าแล้วอ่ะ
ไอ้บอย
รอเข้า
มันเป็น ซี พี ยู Core ทู Duo มันเป็นชื่อแรกของเขาอ่ะ
อ่าครับผมก็ Core Duo นะครับผม Core Duo อะไรครับเนี่ยคืออะไรครับเนี่ย Core Duo
ไม่ มันเป็นลิงก์ไง ลิงก์มันจะเขียนไว้อย่างนั้นอยู่ถูกไหมแต่
คืออะไรครับเนี่ย
คุณพิมพ์ใน Facebook คุณก็เจอแล้วนี่ พิมพ์แค่ว่า I have ซี พี ยู
ใช่ครับผมล่าสุดนะครับ
เขาเข้าคุณจริงปะเนี่ย
ปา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 
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
ระเบิดมียังกันระเบิดอะระเบิดระเบิด
ระเบิดเวลาก็มีขายนะครับพี่ไอครับอะไร
เฮ้ย
ไม่มีครับไม่มี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
คอมระเบิดแล้วเปล่า
ระเบิดเวลาอะไรครับเนี่ย
มีสามลูก
ผมสอง
เลสโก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 เลส
พี่ลุงน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ครับป่าครับตอนแรกจะมารับเพื่อนครับ
เฮ้ยดูตำรวจเดะไอ้เหี้ยมาอยู่แถวเลเบลอ่ะไอ้สัตว์
ไม่ไม่ลุงลุงผมจะไม่ผมจะมารับเพื่อน
รับจริงหรือเปล่า
จริงจริงตอนแรกจะมารับเพื่อนครับ
แล้วเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
ตอนแรกจะมารับเพื่อนแล้วทีเนี้ยเพื่อนก็ขี่รถสวนออกไปทางเลเบล ก็เลยจะกลับ
คิดว่าจะรอดไปได้ไหม รู้ด้วยเลเบล
รอดแล้วล่ะลุง
ใคร
ไม่ผมยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยลุง
โอเคโอเคถือว่ารอดถือว่ารอด
ครับ
ถ้ามาอีกทีหนึ่งระวังนะจบไม่สวย
ครับ
หมายถึงเรานะไอ้เหี้ยจบไม่สวย
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองดู be me get out.